เหนือระดับอย่างมั่นใจวันนี้เราอยู่กับเจ้า NISSAN TEANA 2.0 XL Navi ปี 2020 ราคาป้ายแดง1.4 ล้านวันนี้เหลือเพียง 529,000 บาท มาดูกัน กระจังหน้าทรง V Minor Change ไฟ Daytime Running Light และไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แม็กขอบ 18 ตรงรุ่น NISSAN TEANA ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างและกล้อง 360 องศา ไฟท้าย LED คิ้วโครเมียมฝากระโปรงท้าย และเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ 4 จุด ระบบไฟฟ้าจัดเต็มพร้อม memory ฝั่งคนขับ พวงมาลัย multifunction เลขไมล์เพียงแสนโล ลำโพง Bose วิทยุเดิมจากโรงงานพร้อม navi แอร์ดิจิตอลเบาะหนังสวยๆ พร้อมปรับไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย พร้อมแอร์ตอนหลัง และหลังคาสลูปโปรโมชั่นจองรถเพียง 9 บาท รับไปเลยน้ำมันเต็มถังในวันรับรถ และยังมีฟรีเคลือบแก้วมูลค่ากว่า 15,000 บาท และยังมีการรับประกันให้อีก 2 ปี 20,000 กิโลเมตร สนใจทดลองขับได้ที่ BB Smart Car สาขา 4 ถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันครับ
BB Smart Car เติมเต็มทุกฝันคุ้มค่าทุกคัน